The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girl. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls.
สวัสดีครับ ผมนู เอพีออโต้คาร์ครับ วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่ครับผม CRV Gen 5 ครับผม ปี 2018 ฮะ คันนี้รุ่นท็อปในเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ 2.4 EL ครับผม สภาพสวยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะครับ สภาพสวยมากเลยครับผม มือหนึ่งออกห้างนะครับ เริ่มต้นด้วยไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าเป็นรุ่นใหม่นะฮะ LED นะครับผม โคมใหญ่ฮะ สวยงามมากครับ คันนี้สภาพดีมากครับ เข้าศูนย์ตลอดครับ มือหนึ่งออกห้างครับผม คันนี้เคลือบแก้วนะฮะ เจ้าของนี่เขาเคลือบแก้วไว้ด้วยครับผม ใช้งานรักษาอย่างดีครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นขนาด 18 นิ้วครับผม ยางปี 20 นะครับ ยางปี 2020 นี่ฮะ ยางปี 20 สภาพใช้ได้เลยนะครับ 2.4 EL ฮะ ตัวนี้เป็น All Wheel Drive ฮะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็เวลามีทางขรุขระก็จะขับเคลื่อนเป็น 4 ล้ออัตโนมัตินะครับ นี่ครับ All Wheel Drive ฮะ เป็นรุ่นท็อปในเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ 2.4 ครับผม ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับคันนี้ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานคู่ตัวนะฮะ รุ่นนี้เป็น 5 ที่นั่งครับผม เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะฮะ รถเดิมๆครับ สภาพดีมากๆครับผม ไม่มีตำหนินะฮะ สภาพดีมากเลยครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ มาดูทางด้านยางอะไหล่กันนะฮะ สภาพดีนะครับ รุ่นนี้เขาจะบุเป็นผ้าเข้ามาข้างในนะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้าย ในรุ่น 2.4 ก็จะมีบันไดมาให้นะครับ ในเครื่องยนต์ 2.4 มีบันไดมาให้แบบนี้นะครับ กุญแจก็เป็น keyless นะครับคันนี้ สภาพสวยครับ รถเดิมๆนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลยนะครับ ไม่ผ่านการทำสีนะครับคันนี้ครับ ซอกเดิมครับผม นี่เป็นเพจนะฮะเพจโรงงานนะครับ เพจก็เหมือนบัตรประชาชนครับก็แสดง รายละเอียดต่างๆนะครับผม เบาะรุ่นนี้ก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ภายในค่อนข้างสวยครับผม สภาพดีนะฮะสีไม่มีตำหนิเลยครับ ไฟหน้ามี LED นะครับ ค่อนข้างสวยเลยครับผม มี Daylight นะครับคันนี้ครับ Honda CRV คันนี้นะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับผมปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ สภาพเบาะสวยเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มีแอร์แบ็กที่ข้างเบาะนะครับ รถคันนี้ก็แอร์แบ็กทั้งหมด8ใบครับ มีอยู่ที่พวงมาลัยนะฮะแอร์แบ็กคู่แล้วก็คอนโซลหน้านะครับผมแล้วก็มีที่กาบเสา A เสา B นะฮะ แอร์แบ็กทั้งหมด8ใบครับผม คอนโซลค่อนข้างสวยนะครับ เลขไมล์นะครับ 134,000 กิโลครับผมเข้าศูนย์ตลอดนะครับรถมือหนึ่งมี book service ครบนะฮะ รถเจ้าของเดียวนะครับ ในส่วนของจอนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะขึ้นภาพให้นะครับเพื่อความปลอดภัยครับผมก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายก็จะได้เห็นรถมาทางด้านข้างครับผม ในส่วนของเครื่องเล่นนะฮะก็สามารถต่อกับ Wi-Fi ได้นะครับ มี YouTube มี Navigator มีจุกไว้ฟังเพลงฮะให้มาครบทุกอย่างเลยครับผม อันนี้เป็นกล้องหลังฮะ กล้องก็ปรับมุมได้นะครับเอาสูงเอาต่ำ ฟังก์ชันมาครบจริงๆฮะคันนี้การขับขี่ดีมากนะครับ คอนโซลเป็นลายไม้ครับ ภายในอารมณ์แบบสปอร์ต ออกหรูๆนะฮะสวยงามครับ ตัวนี้เป็น5ที่นั่งครับผม ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ สบายมากๆนะฮะพื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือเลยนะครับ มีไฟเป็น LED นะครับนี่ นะฮะแล้วก็มีช่องแอร์ทางด้านหลัง นะครับแล้วก็มีที่ชาร์จ แบตเตอรี่นะฮะ ทางด้านหลังครับผม นี่ฮะห้องโดยสาร OR ครับนั่งสบายมาก นะครับผม เดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ CRV ก็ให้ความเป็นรถอเนกประสงค์ได้สูงเลยนะฮะ พับเบาะราบเลยครับขนตู้เย็นขนเครื่องซักผ้าได้เลยครับผม นี่ฮะห้องโดยสารกว้างมากๆนะฮะเวลาพับเบาะลงแล้วนะครับ ประโยชน์ใช้สอยเยอะมากครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆดูห้องเครื่องกันด้วยนะครับผม รถเดิมๆนะครับ นี่ฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ ฝากระโปรงเดิมทุกจุดนะฮะ น็อตไม่เคยถอดครับนี่ฮะสติกเกอร์อยู่ครบเลยครับผม นะครับ การันตีเรื่องไม่มีอุบัติเหตุครับ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องยนต์เป็น เทคโนโลยี Earth Dream นะฮะ VTEC ครับผมอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะ อัตราเร่งดีมากๆครับค่อนข้างประหยัดฮะตัวนี้ไม่กินน้ำมันเหมือนรุ่นก่อนๆเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งเลยนะครับ ทางเต็นท์ AP ก็มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์2 ปีนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะฮะเจ้าของเดียวนะครับ รุ่นนี้วิ่งดีฮะผมไปทดสอบมาแล้ว อัตราเร่งดีฮะรอบเครื่องต่ำครับผม ความเร็วค่อนข้างดี ไม่กินน้ำมันเหมือนรุ่นก่อนๆนะฮะ CRV คันนี้นะครับ Gen 5 นะครับผมปี 18 นะฮะมือหนึ่งออกห้างนะครับผมราคานะครับ899นะครับผม899นะฮะฟรีดาวฟรีโอนฟรีจัดนะครับผมลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะเซ็นสัญญาที่บ้านได้ครับผมไม่ต้องเดินทางมานะฮะพอเรื่องผ่านมีรถสไลด์จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เต็นท์ AP ของเรานะฮะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์2 ปีครับผม นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม หรือเงื่อนไขไหนที่ให้ลูกค้าตัดสินใจได้นะครับคุยกันได้ตลอดครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ